คุณพระเจ้านะคะสำหรับค่ำคืนนี้ที่พระองค์เจ้าทรงโปรดให้ข้าพเจ้าได้มาเป็นพยาน ในวันนี้ขอบคุณคณะ ผู้อภิบาลนะคะที่ให้โอกาสข้าพเจ้าเป็นพยานในเรื่องการรับใช้พระเจ้า ความจริงข้าพเจ้าเนี่ยก็เติบโตมาจากครอบครัวคริสเตียนนะคะ พี่น้องทุกคนก็รับเชื่อพระเจ้าโดยคุณพ่อเนี่ยเป็นผู้พาไปที่โบสถ์นะคะรับเชื่อหมดนะคะก็เริ่มเรียนเราเยาวราชศึกษาตั้งแต่เด็กๆจนเข้าวัยรุ่นข้าพเจ้าก็เข้ากลุ่มคริสเตียนก็เป็นเด็กนักเรียนดารา ก็จะเข้ากับคณะลูกแกะน้อยเขามีกิจกรรมอะไรข้าพเจ้าก็ร่วมหมดนะคะตอนโตมานิดนึงก็เข้า เอส ซี เอ็ม ข้าพเจ้าก็ร่วมจนจบมัธยมศึกษาตอนปลายข้าพเจ้าอธิษฐานกับพระเจ้าว่าข้าพเจ้าอยากรับใช้พระเจ้า อยากเป็นพยาบาลขอพระเจ้าทรงช่วยข้าพระองค์เถิด แต่ว่าเวลาตอนสอบเนี่ยข้อกำหนดมันมีมากมายและมีคนแข่งขันมากมายข้าพเจ้าก็รู้สึกว่าหนักใจพอสมควรความสูงของข้าพเจ้าก็เป็นแค่ปิ่มๆก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบเซน น้ำหนักก็ไม่ถึงสี่สิบปิดเทอมข้าพเจ้าก็พยายามขุนตัวเองเอาจนอ้วนนะคะก็พอที่จะ เพิ่มน้ำหนักได้นิดหน่อยขอบคุณพระเจ้าที่ทรงนำข้าพเจ้านะคะจนสอบผ่านเป็นพยาบาล ในช่วงที่เป็นนักเรียนพยาบาลข้าพเจ้าก็มีโอกาสที่ร่วมกับคณะ ซี อี แมคคอมิกนะคะก็ได้ออกไปเยี่ยมเยียนพี่น้องตามโรงพยาบาลนะคะทุกวันศุกร์ก็จะไปร้องเพลงไปอธิษฐานกับพี่น้องที่เป็นคริสเตียนในในห้องหรือเตียงผู้ป่วย ผู้ป่วยเขาก็ชื่นชมนะคะว่าอยากจะให้มาทุกอาทิตย์อย่างนี้ แล้วพอเมื่อข้าพเจ้าจบการเป็นพยาบาลแล้ว ข้าพเจ้าก็เป็นพยาบาลเต็มขั้นข้าพเจ้าก็ขอบคุณพระเจ้าที่ข้าพเจ้าก็ได้ร่วมอีกกลุ่มหนึ่งก็กลุ่มมคสค่ะชื่อย่อคือว่ามคสมาจากชื่อเต็มว่าแมคคอมิกคริสต์สัมพันธ์ค่ะในกลุ่มนี้จะมีทั้งพนักงานทุกระดับไม่ว่าเป็นแพทย์เป็นพยาบาลด้วยกันเราก็มีกิจกรรมของเราคือออกไปเยี่ยมเยียนพี่น้องตามคริสตจักรต่างๆรอบนอกโดยที่ เจ้าหน้าที่ที่มาเป็นสมาชิกกลุ่มเราเนี่ยเขาก็เป็นสมาชิกของคริสตจักรต่างๆนะคะเราก็ไปกันด้วยมอเตอร์ไซค์อะค่ะเราก็ซ้อนกันไปถ้าคริสตจักรไหนที่ไกลมากเราก็จะนอนค้างคืนแล้วก็ร่วมกันเป็นพยานนะคะร่วมกัน สอนพระคัมภีร์ร่วมอยู่กับพี่น้องจนพี่น้องแบบเออรู้สึกขอบคุณพระเจ้าร่วมกันนะคะเมื่อ เมื่อข้าพเจ้าก็ ครั้งหนึ่งข้าพเจ้าก็เคยซ้อนมอเตอร์ไซค์ข้าพเจ้าก็ล้มลงนะคะก็คุณหมอดินกรพาข้าพเจ้าล้มลงนะคะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะที่เราก็ปลอดภัยมาทุกครั้งไป เมื่อข้าพเจ้ามีครอบครัวข้าพเจ้าก็มัวแต่สารวนกันเรื่องครอบครัวข้าพเจ้าก็ไม่มีโอกาสที่จะร่วมงานในในของกลุ่มมคสทุกคนก็ต่างคนต่างแยกย้ายก็คือแต่งงานกันนะคะดังนั้นกลุ่มมคสก็ สลายไปก็ไม่มีใครทำไว้ จุดหักเหชีวิตของข้าพเจ้า ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ข้าพเจ้าเจ็บป่วยด้วยเป็นมะเร็งเต้านม ข้าพเจ้าร้องไห้กับข้าพเจ้า พระเจ้าว่าทำไมเรื่องนี้เกิดขึ้นกับข้าพเจ้า ทั้งที่ข้าพเจ้าก็ดูแลสุขภาพตามสมควรนะคะ แต่แล้วข้าพเจ้าก็ถวายรับใช้พระเจ้าในฐานะที่เป็นอนุชนอยู่แล้ว แต่อาจจะไม่ทำมากมาย ข้าพเจ้าก็เริ่มใคร่ครวญคิดชีวิตว่าชีวิตเนี่ยคิดถึงพระคุณของพระเจ้าเนี่ยที่เราอยู่ได้ทุกวันเนี่ยเพราะพระเจ้าประทานให้เรา ข้าพเจ้าจึงตั้งเป้าหมายว่าหลังจากนี้ข้าพเจ้าจะทุ่มเทความสามารถให้กับงานของพระเจ้า หลังผ่าตัดข้าพเจ้าก็ได้เป็นกรรมการฉันทภาระ เป็นงานแรกที่ข้าพเจ้าได้โดดขอเข้ามาช่วย ขอบคุณพระเจ้าที่ข้าพเจ้าได้เห็นตัวอย่างการรับใช้พระเจ้าจากผู้ใหญ่ในคริสตจักร หนึ่งปีต่อมาข้าพเจ้าก็ได้เป็นประธาน ยิ่งหนักกว่าเดิมอีก ข้าพเจ้ารู้สึกหนักใจ แต่ได้รับการช่วยเหลือจากพระเจ้า ผู้ใหญ่ในคริสตจักรก็ให้คำแนะนำ ให้ความช่วยเหลือ แก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเห็นความรักของพระเจ้าท่ามกลางพี่น้อง ที่ร่วมแรงร่วมใจกันมานมัสการพระเจ้า ในแต่ละเดือนเพื่อจะขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันเกิด ข้าพเจ้ามีโอกาสร่วมสามัคคีธรรมกับพี่น้องมากขึ้น ข้าพเจ้าก็ได้เป็นมัคคณายกอีกสี่ปี ข้าพเจ้ามีของประทานที่เด่นชัดก็คือการรับใช้และปฏิบัติ เป็นตารางที่พระเจ้าประทานให้ บางครั้งข้าพเจ้ารู้สึกเหน็ดเหนื่อยมาก จากการทำงานพอมารับใช้พระเจ้าก็รู้สึกหายเหน็ดเหนื่อย มีสันติสุข เห็นพี่น้องมานมัสการร่วมกัน งานรับใช้ในคริสตจักรเรามีมากมาย ข้าพเจ้าขอหนุนใจพี่น้องทุกท่าน ให้เรามารับใช้พระเจ้าตามตารางที่เรามีอยู่ ไม่ว่างานเล็กงานน้อยอย่างไร เมื่อได้ทุ่มเทกับพระเจ้า พระเจ้าจะใช้เราให้เป็นภาชนะที่จะใช้ได้ ขอให้เราใช้ของประทานอย่างสัตย์ซื่อและทุ่มเทจนสุดหัวใจของเรา พระเจ้าจะได้รับการสรรเสริญนะคะ ขอขอบคุณค่ะ